ขยะทะเล ปัญหาสำคัญของเกาะเต่า แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขยะส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง เศษอวนจากเรือประมง และอีกหลายอย่างที่คนทิ้งลงทะเล ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกาะเต่ามีปริมาณขยะถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ตันต่อวัน ทำให้กรมควบคุมมลพิษเร่งแก้ปัญหาทั้งระบบ การขับเคลื่อนการจัดการขยะอย่างยั่งยืนทั้งระบบ ต้องดำเนินการตั้งแต่การเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่นำขึ้นเกาะ ต้องเน้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บรรจุภัณฑ์ที่จัดการง่าย สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ ไม่ถูกทิ้งตกค้างอยู่บนเกาะ การเก็บและการคัดแยก รวมถึงการขนส่งขยะออกจากเกาะ โดยใช้หลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต การวางแผนจัดระบบการคัดแยกขยะมูลฝอยตั้งแต่แหล่งกำเนิด การเก็บขนขยะแบบแยกประเภท ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หน่วยงานภาคีเครือข่ายได้ร่วมลงนามในโครงการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์ตลอดห่วงโซ่คุณค่า โดยการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ พัฒนาระบบขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต และระบบจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่เกาะเต่า เพื่อขับเคลื่อนให้เกาะเต่ามุ่งสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับวันนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์เนี่ยฮะก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญระดับโลกนะครับมากมายครับคราวนี้ปัญหามลพิษวันนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญ ซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยครับก็มาทั้งเรียนรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็นำศักยภาพของทางภาคเอกชน รวมถึงองค์กรนานาชาติเนี่ยมาช่วยในการขยายผลการจัดการขยะนะครับโดยเราเริ่มต้นที่เกาะเต่า นะครับเพื่อที่จะให้การจัดการขยะที่ตกค้างอยู่รวมถึงขยะใหม่เนี่ยลดลงให้ได้มากที่สุด แล้วก็ให้มีการส่งเสริมในเรื่องของการความรับผิดชอบร่วมจากภาคเอกชนนะฮะหรือ อี พี อาร์ เนี่ยมาร่วมในการจัดการอย่างยั่งยืนนะครับ
กรมควบคุมมลพิษ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อม อยู่ระหว่างการศึกษากฎหมายการจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืน เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการจัดการขยะอย่างไม่ถูกต้อง โดยจะผลักดันให้ขยะเหล่านี้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ใช้หลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต ให้ผู้ที่จำหน่ายบรรจุภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆบนเกาะเต่า ร่วมรับผิดชอบในการนำบรรจุภัณฑ์กลับคืนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนของตน และจะใช้เกาะเต่าเป็นพื้นที่นำร่องในการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ที่จะนำขึ้นเกาะ ซึ่งมีภาคส่วนธุรกิจที่เกี่ยวข้องบนเกาะเต่าให้ความร่วมมือในการปรับเปลี่ยน โดยเริ่มจากเบียร์ขวดให้เป็นเบียร์กระป๋องอลูมิเนียมแทน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยร้านค้าบนเกาะเต่าได้ให้ความร่วมมือที่จะดำเนินการร่วมกันในการลดการใช้ขยะพลาสติกต่างๆ แบบใช้ครั้งเดียว เพื่อลดปริมาณที่จะต้องนำไปกำจัด รวมทั้งปริมาณที่อาจหลุดรอดไปเป็นขยะทะเล และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ลดปริมาณไมโครพลาสติกลงสู่ทะเล เพื่อให้เกาะเต่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวระดับโลก ที่สามารถรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไป ธีรพัฒน์เทียมแท้ถ่ายภาพ กัญญาณัฐ ตะวันลิขิต ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี